สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเด้อจ้าฝากสาวหมวยซื้ออ่ามาซื้ออันหยังนี่อันนี้ข้าวขาหมูอันนี้ข้าวอันอ่าหยังเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
ข้าวหน้าเป็ดหน้าหมูหั้นนะเขาเอิ้นแบบนั้นอยู่ลาวค่ะเอาลุยเลยนางน้อย
จริง
เผ็ดบ่จักเด้
เอาเลยก่อน
เอาสิบ่นี่ลูกน้ำจิ้ม
มันมีเพจไหม
หึ
มีเพจไหม
มีเผ็ดอะไรลูกแต่น้องอะไรสิเผ็ดน้องมันมีเผ็ดดอก
คือว่าธรรมดาอยู่เลย
น้ำซุปอันนี้ได้นี่เผ็ดแท้ตัวนี้มาเด้อจ้าเอฟซีสุขุสุคน
ของเราบ่ได้น้ำจิ้มเลย
อ่ากะน่าหาสงสัยสลองรถน้ำน้องน้ำนงอะไรนี่
โหลดหยัง
บ่าวภาพกับบ่าวกระโตดได้รถใหม่ลูก
สีแดงคือกันเลย
ป้า
ไปบ่พอบ่
รถใหญ่บ่
รถจักรลูกเอ้ย
<laughs>
ดีใจนำเด้อดีเลยจังเห็นมีรถขี่เอ้าบ่มีสอนไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ใส่รถหยัง
ยังหน่อยเดี๋ยวลูกตลอดเอาเอาแข่งกันเอา
เอา น้องไปแล้วฮอตแล้ว
อืม
เพิ่นแล่นไว้นั่นนี่แหละล้มเหมือนนะเพิ่นเป็นคนจับโบ <laughs> มีจับซองมานำเลย
มาเด้อจ้าอุ้ยแซ่บอันนี้สั่งมาแต่สวรรค์เขตสาวหมวยเอาผักสาวหมวยซื้อเด้อพี่น้องเด้อมาสู่
อืม
ที่จริงหาซื้อสี่กล่องซื้อสี่กล่องแหละ
ขอบใจเด้อ
เพิ่นคือสีอิ่มแล้วละพระเอกคอยนะอิ่มแล้วอ่าสลองทางพุ่นแหละก็เลยกล่องหนึ่งก็เลยให้พ่อเฒ่าวันกินอยู่หลังกล้องอยู่คนครัวสาวหมวยแล้วก็อ่าอ่าสาวน้อยน้าบ่าวมาเล่นเฮือนนางถาอยู่พุ่นเด็กๆก็หิวข้าวก็เลยพาเด็กน้อยกินข้าวก่อนพี่น้องมา
เลย
กินหลายๆเด้อลูกเด้อ
เลย
กินกับเบิร์ดเด้อ
เจ้าก็คือกัน
เบิร์ดอยู่แล้วเอ่ย
อืม
ไปดูแล้ววันเรากินแล้วเราก็สิไปกินยาดีอาต่อบ่แม่นยาใจ
แพงกี้กินบ่กินน้ำนางลุงบ่กินบ่
มาพี่ไว้
ลุงกินบ่เบิดดอกกินน้ำนางลุงมะเห็น
สบาย
เอามีเห็นซ้ำเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยแปลงกล้องก่อนผู้บ่าวน้อยนี่
บ่เห็นซ้ำ
สบายดีลุงป้าเอาอา
อืมสบายดีใส่บ่น้ำอันใส่คันใส่แหละแบ่งคนละครึ่งแบ่งอย่ามาใส่น้ำจิ้มของเจ้า
เอาใส่
อืม
เนาะมากินเพชร
เอานางลุงทางนี้ทางแพงกี้นะ
มาแต่งเค้กอ้อก่อนอย่างเซอร์ยานน้องลุงกินยานน้องลุงเยอะกินน้ำอะ
อืม อืมแพงกี้หิวข้าวกินลูกกิน เอาอ้นเอาให้อันพ่อเฒ่าวันกินแล้ว บ่ทันก็ให้เจ้ากินแล้วค่ะ ซื้อสี่กล่อง บ่น่าเพิ่นบ่ได้กินดอก ตามสบายเลย ให้เพิ่นม่วน ฉลองรถนำกันก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าแนวใดดอกอยู่รถ อืม
ยับเข้ามาอีกก็ได้แล้วมีเห็นฮอดเพลงกี่บ่
ถอยกล้องออกถอยกล้องออกไปจังเห็นเบิดทุกคน อืม
กองบินได้พี่น้อง
<laughs> มาเด้อจ้าพาเด็กๆกินข้าวพี่น้องเอ้ย
กล้องไม่ได้
เขาหิวข้าว
กองบินได้
อืม กินก็กิน กินทางอ่อนก็กินให้เบิด แซ่บเจ้านี่ก็เลย ผักชื่อ เอาไปกินอยู่หันแซ่บนะนางน้อยเนาะ
หลายกว่านี้มื้อนั้นนะ
มื้อนี้ข้าวน้อยเนาะ
มื้อนั้นค่อยกินจน <laughs> นั่งกินจนฮอดชั่วโมง
เอาบ่ตอนหมูแพ็กกี้ เอาบ่ตอนหมู กินเบิดมื้อ เด็กน้อยเพิ่นสูงเด้อค่ะโต๊ะ ค่อยนั่งได้บ่ พอดีแต่เฮา เด็กน้อยอะสูง
อุ้ยแห้ง
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว สระแล้วผมค่ะ อืมหอมหอมสระแล้ว
อาบตั้งแต่มาแต่โรงเรียน
นั่นนั่นแม่ อาบน้ำ แพงกี้นะคะกลับมา เลยยังบ่ทันละเปลี่ยนเครื่อง แพงกี้พ่อรูปหล่อ
ขาวเลย
อืมขาว ปั้นน้องตอนนี้นะ
เอาไหม คือแจ่วอะไรได้หะนะ
ของแพงกี้ด้วยค่ะ
ไม่มี
แพงกี้หิวข้าว เป็นลูก
ผู้สาว ฮะ อืมนี่ไอ้นะเขาเอาน้ำออกมาเลย
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่แพงกี้
แซ่บ
อืมกินลูกเอ้ย
ได้หมูกินซอยและเบิร์ดโลดแบบนี้น้องลม เบิร์ดเด้อ
กินสองคนต้องเบิด อืมเดี๋ยว ปันน้องจ้ะ
ไม่ได้เลย
เป็นแพงกี้เอามากินไก่เอา ยากยากของน้องน้อยไปให้น้องอ่ะให้มีสองคน
เปลี่ยน
ใส่ตักเข่าใส่น้ำ ยังอิ่มจะตักแต่สิ้นก็บ่อิ่มแหละมันพอๆกัน อืม
อืม
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กๆเขาบอกกินหมูเลยบ่ได้แบ่งให้ เขากินไก่เอากินเป็ด
อืมพอยังงงจะว่าเพนกี้มากินไก่เอ้า เขาคือเอิญอันนั้นเป็ดแต่ว่า <laughs> ข้าวหน้าเป็ดจ้ะ
เอาลาไปเลยพี่น้องเอ้ยปลาเด็กๆกินข้าวจนอิ่มเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่กลับมารับชมด้วยจ้าบ๊ายบาย
ฝากซองครอบครัวสาวผู้ไทยได้เลยจ้า
น้องนัท พี เคเอส เนี่ยเด้อจ้า